วันนี้ต้นปาล์มจะพาทุกคนมาดู 530e M Sport Pro 530 M Sport Pro รุ่นล่าสุดต้องตัวนี้เลย มาพร้อมกับกระจังหน้า Iconic Glow แบบ Active Air Stream มาพร้อมกับไฟหน้า LED Adaptive ที่ปรับเปลี่ยนตามพวงมาลัยของผู้ขับขี่ และมาพร้อมกับไฟสูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะแบบ Plug-in Hybrid ที่อยู่ที่ 2,000 ซีซี ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 299 แรงม้า สามารถทำความเร็วตั้งแต่ 0 ถึง 100 เพียงแค่ 6.3 วินาทีเท่านั้นเอง และในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะคะ คันนี้จะมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วลาย M Aerodynamic ค่ะ มาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรกสีน้ำเงิน มาพร้อมกับกล้องมองรอบคันตรงด้านข้างของกระจกมองข้างแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ในส่วนของ M Sport จะต้องมาพร้อมกับตัวขอบราวหลังคาสีดำแบบ Black High Gloss แบบนี้เลย และในส่วนของ Hofmeister Kink ตรงนี้นะคะ จะมาพร้อมกับสัญลักษณ์เลข 5 แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของที่ชาร์จไฟนะคะ จะรองรับการชาร์จไฟแบบ AC ค่ะ รองรับกำลังไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 7.4 กิโลวัตต์ ชาร์จไฟ 1 ครั้งนะคะ สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง 108 กิโลเมตรเลย และในส่วนของด้านท้ายนะคะ จะสามารถรองรับการเปิดฝาท้ายได้ถึง 3 แบบ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดจากรีโมท เปิดจากแบบการคลิก หรือว่าเปิดจากใต้ตำแหน่ง BMW โลโก้แบบนี้เลยค่ะ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ จะมีความจุอยู่ที่ 520 ลิตร โดยสามารถเพิ่ม space ในการเก็บสัมภาระได้อีกก็คือพับเบาะแบบ 40 20 แล้วก็ 40 ซึ่งมีในซีรีส์ 5 คันนี้รุ่นแรกเลยนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารภายในนะคะ จะตกแต่งมาด้วยความเรียบหรู luxury มากๆ พร้อมกับความล้ำสมัยของดีไซน์ค่ะ ในส่วนของดีไซน์แผงข้างนะคะ จะถูกปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย เพราะว่าเรามีตัว INTERACTION BAR นะคะ ที่ทอดยาวมาถึงฝาประตูด้านข้างแบบนี้เลย สิ่งที่เปลี่ยนไปอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือตัวที่เติมน้ำมันค่ะ จากแต่ก่อนแต่เดิมจะอยู่ตรงนี้ฝาประตูแต่ตอนนี้ค่ะ เราได้ย้ายตรงที่เติมน้ำมันขึ้นไปอยู่ที่คอนโซลด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ และในส่วนของหน้าจอนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอ Display Curve รูปแบบใหม่ ที่รองรับเวอร์ชัน 8.5 มาพร้อมกับเมนูภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้จะรองรับในเรื่องของการต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย ที่จะทำให้รู้สึกเพลิดเพลินไปกับเครื่องเสียง Bowers and Wilkins ด้วยค่ะ ถัดมาที่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้เลยจะเป็นแถบแบบนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นคือ Air ค่ะ จะเป็นเทคโนโลยีแบบ Chai Tech ที่ให้ความหรูหราเพิ่มเข้ามาในตัวรถรุ่นนี้ด้วยนะคะ ถัดมาตรงส่วนนี้ค่ะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ตกแต่งหัวเกียร์ทั้งหมดด้วย Swarovski เลยนะคะ พร้อมกับโหมดการขับขี่ทั้ง 7 โหมดเลย My Mode สามารถเลือกได้ค่ะ ว่าจะเลือกเป็นโหมดแบบไหนก็กดได้เลย แล้วที่สำคัญนะคะ เราเลือก My Mode ไหน ไฟ INTERACTION BAR ของเราก็จะเปลี่ยนตาม My Mode ที่เราเลือกด้วยนะคะ ภายในห้องโดยสารด้านหลังนะคะ จะดีไซน์มิติตัวรถเนี่ยให้มันรู้สึกกว้าง โล่งโปร่งสบายมากกว่ารุ่นก่อนๆค่ะ มาพร้อมกับเบาะหนังเมริโนแบบนี้ดีไซน์ two-tone 2สีแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับแอร์แยกอิสระทั้งหมด 4 โซน แต่ที่เปลี่ยนไปนั่นคือหน้าจอการสั่งการค่ะ จะเป็นแบบดิจิตอลมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนตรงนี้สำหรับใครที่มี baby หรือว่าที่ต้องใช้ชีวิตอยู่บนรถทำงานบนรถตลอดเวลาเนาะเราก็มีในส่วนของที่ติดตั้งไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมแท็บเล็ตหรือว่าตัว iPad เพื่อสามารถที่จะดูหรือว่าทำงานบนรถได้อีกด้วยเพิ่มความสะดวกสบายในการทำงานไปพร้อมกับการเดินทางได้ด้วยนะคะ และในส่วนของใครนะคะที่ชอบความ privacy นะคะ คันนี้ก็ยิ่งตอบโจทย์ นอกจากจะมีม่านด้านข้างแล้วในส่วนของ panoramic glass roof ด้านบน ก็ยังสามารถเลื่อนปิดม่านไฟฟ้าได้แบบอัตโนมัติ และด้านหลังนี้เราก็ยังมีม่านไฟฟ้าอัตโนมัติให้อีกด้วยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนคุณก็จะรู้สึก private มากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ 530e M Sport Pro คันนี้ ทั้งฟังก์ชันจัดเต็มสิ่งอำนวยความสะดวกครบขนาดนี้มาในราคาสุดพิเศษเพียง 3,969,000 บาทเท่านั้นเอง หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถที่จะมาดูรถได้ที่พาติโนของเรา หรือว่าอยากทดลองขับก็แจ้งได้ หรือว่าโทรได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้นปั๊มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย